เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมลวะปุระชั้น แปด อาคารคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์และบุคลากรคณะวิทยาการจัดการ หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดลพบุรี และผู้เข้ารับการอบรม ร่วมให้การต้อนรับคุณประยูร ศิริวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ในโอกาสเป็นประธานเปิดในการฝึกอบรม สมรรถนะอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งจัดโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีผู้ให้ความสนใจ และมีคุณสมบัติเป็นอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬา เข้ารับการอบรมจำนวน ห้าสิบ คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทักษะ และสมรรถนะที่จำเป็นในการเป็นอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬา ในการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มีความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายยุทธศาสตร์ และแนวทางในการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศและของจังหวัดลพบุรี และจังหวัดลพบุรีจะเกิดอาสาสมัครท่องเที่ยวและกีฬา ที่มีมาตรฐานด้านการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยมีดอกเตอร์สันติป่าหวาย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร้อยตำรวจโทวิทยาทองลบ รองสารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจท่องเที่ยวสอง กองบังคับการสอง กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง คุณชาญวิทย์ธรรมประโชติ พนักงานพิมพ์ระดับสสี่ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี คุณอารีกฤษภาพ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาแห่งประเทศไทย สำนักงานลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์คทาวุฒิศรียา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ภัทรพงษ์ยิ่งดำนุ่น อาจารย์ประจำสาขาวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์ อาจารย์จิตราพรงามเนตร อาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษ หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์จันทนาวรรณพันธ์ หัวหน้าสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และอาจารย์ดอกเตอร์สยามนเทพทา อาจารย์ประจำสาขาวิชาท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ คณะวิทยาการจัดการเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สอง วัน คือในระหว่างวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบของการบรรยายและการฝึกปฏิบัติ